เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
อร่อย
This one is favorite, right? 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 Three right? Uh, small one. Three. And one. And one. Small one. And one. Oh, small.
อันนี้พาร้านมากินอะไรครับ เอ้ยพาเรามากินอะไรกันครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาทานบักกุเตนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ควรจะมาทานที่สิงคโปร์ แล้วทีเนี้ยคือใกล้บ้านเราก็คือที่คักทีนะคะ ตรงข้ามกับเซ็นทรัล มันจะมีร้านชื่อว่าซองฟามั้งคะ ถ้าอ่านไม่ผิด เป็นร้านบักกุเตที่แบบ ดูน่าจะเปิดมานานแล้ว แล้วก็คนเยอะแบบต้องรอคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทั้งวันเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านก็จะเห็นคนเต็มร้านตลอด เปิดตั้งแต่เช้ายันดึกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าต้องมาลองซะหน่อย ใจก็กลัวว่ามันจะแพงหรือเปล่า แต่ว่าพอมาดูราคามันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ อันเนี้ยเจ็ดดอลลาร์ อันเนี้ยสี่ดอลลาร์ น้ำคืออาหารแพงไม่แพงอ่ะ เราจะวัดจากน้ำ น้ำที่นี่เนี่ย หนึ่งจุดห้า นั่นหมายความว่าที่นี่เนี่ยขายอาหารไม่แพง
ก็ประมาณสามสิบบาท
ใช่ ซึ่งก็ราคาย่อมเยาอะนะคะ สิ่งที่เราสั่งไปเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเพื่อนๆคอยดูตอนที่เขามาเสิร์ฟดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะ
ซุปกระดูกหมูหรือ บักกุ๊ดเต๋นั่นเองครับ
คือเข้มข้นมากแล้วก็เหมือนจะมีพริกไทยดำด้วยเนาะ โอเค โดยปกติเนี่ย ถ้าน้ำอร่อยอ่ะ หมูจะไม่อร่อย เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เพราะว่าความอร่อยมันจะเข้าไปอยู่ในน้ำหมด
เข้าเนื้อไหม
เข้าเนื้อนะ ไม่ได้นิ่มมาก คือตัวหมูมันรสชาติดี แต่ว่ามันไม่ได้เปื่อยมาก
มันก็อร่อยนะ มันก็มีกลิ่นของพริกไทยเหมือนน้ำแต่ว่าหมูไม่ได้นิ่ม จน ละลายในปากอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเราคาดหวังให้หมูมันนิ่มๆเนาะ มันจะแบบอร่อย perfect มาก ตอนนี้มาลองอันนี้กันดีกว่า This one นี่กินตรงมันๆ นี่แหละละลายในปากของจริง อืม
อ๋อค่าลิขสิทธิ์
<laughs> เฮ้ยอร่อยว่ะ
อันนี้ถ้าเทียบกับบ้านเรานี่ก็ขาหมูเนาะ
เมื่อกี้ชิม อุ้ย เอาตะเกียบคีบแล้วมันแบบยุ่ยเลยอ่ะ แต่มันก็แบบตักเป็นชิ้นได้อ่ะ แต่คือออกแรงเอ้ย เหมือนแบบแบ่งชิ้นง่ายอ่ะ อร่อยอ่ะ ต้องสั่งนะ อันนี้ ต่อมาอีกอันนึง น่าสนใจสุดๆ มันคืออะไร หนังไก่หรือฟองเต้าหู้ ขอลองชิมหน่อย ยาวอีกเอา ฟองเต้าหู้ รสชาติมันจืดมาก มันก็แบบเหมือนมันไม่ค่อยมีรสชาติ มันแห้งๆ ต้องจิ้มกับไอ้นี่
คือถ้าสั่งมาแบบเดี่ยวๆจะไม่อร่อย
อันนี้ เฉยๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ลองผัก นี่เราแพรว่าอันนี้เป็นไง เออ รสชาติมันจืดๆ ไม่มีรสชาติอ่ะ ต้องแบบเอาน้ำซุป ของทุก ลองผัก
สุดท้าย
ต้องบอกก่อนว่าพวก ผัดผักแบบเนี้ยของสิงคโปร์ฮ่องกงอ่ะจะอร่อย คือของจีนอ่ะเขาจะทำผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองชิมกัน เหมือนเป็นซอสหอยนางรมจริงๆอ่ะ อืม อร่อยนะอันนี้ คือผักอ่ะมันจะมีให้เลือกสามอย่างนะคะ คือสั่งมาได้เลยยังไงแบบกินเพิ่ม แร่ธาตุให้ตัวเองเนาะวิตามินอะไรเงี้ย คราวนี้เรามาสรุปสิ่งที่ต้องสั่งนะคะ ก็คือหนึ่งบักกุเต๋ สองขาหมู สามผักนะคะ ส่วนอันนี้ก็ ไม่ต้องก็ได้ มันกลางๆ ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ราคามันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญ แต่ว่า ราคามันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญนะนะคะ แต่ว่ามันกลายเป็น ยี่สิบห้า แล้วลืมดูบิล ยี่สิบห้าจุดเก้า คือ ยี่สิบหก ก็แหละ นั่นก็หมายความว่ามันโผล่ขึ้นมา สาม เหรียญถูกไหม เราก็เลยสันนิษฐานกันว่าถ้าไม่ใช่ แวต ที่เป็น Service Charge เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นไออันเนี้ยแหละค่ะ
ช็อกโกแลตนี่เหรอ
ช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ white chocolate ก็อย่างที่บอกกันนะคะว่าบางร้านในสิงคโปร์เนี่ย ถ้าเช็ดมือเขาก็ยังคิดเงินเลย ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง แต่ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเที่ยวอ่ะเนาะ ต้องนี่ก็ เที่ยวแบบยาจกสุดๆแล้วอ่ะ มันก็คุ้มทุกอย่างอ่ะ ในความรู้สึกอะนะ เมื่อวานนี้เมาหน่อยเราสองคน หิวน้ำมาก แล้วพอเราไปที่เอสพนาดอะน้ำราคาเท่าไหร่
สามสามดอน
สามดอลคือตอนแรกอะ
สองสองแล้วก็สาม
สองแล้วก็สามสองจุดหนึ่ง
สาม
แล้วก็สามจุดห้า
สองสามแล้วก็สามแล้วก็สาม
เออ คือแบบเราหิวน้ำกันมากใช่ปะมันติดฝนอะไรเงี้ย เราก็เลยว่าเออถ้าลงไปที่ห้างอ่ะสองดอลกูก็ซื้อวะพูดเล่นๆอ่ะ ไม่คิดว่าแม่งสามดอล
สาม
คือน้ำที่เอสพนาดแพงมาก ถ้าเกิดว่า จะไปเอสพนาดก็คือตุนน้ำไปหลายๆขวดนะคะ แบกยังดีกว่าใส่น้ำขวดละสามเนาะ
แต่ว่าก็มีวิธีแก้อยู่
คือ คืออะไรคะ คุณลูกตาบอกประชาชนชาวไทยหน่อย เพื่อที่จะรู้ว่าเราเที่ยวสไตล์ยาจกจริง
คือ กิน ดื่มน้ำในดื่มน้ำในห้องน้ำ ในเวลาที่ห้องอีกห้องหนึ่งกำลังกดชักโครกอยู่
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าน้ำนั้นมาจากไหนคะ มาจากส้วมไอ้นั่นนั่นแหละ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวคนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อ Channel ค่ะ จาก Channel เดิมที่ชื่อว่า Pen-in-pon Travel and Fashion นะคะ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยที่ search ง่ายๆค่ะ ก็คือเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว ไม่ว่าจะ search ใน Google Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ก็จะเจอหน้าแพรวเนี่ยแหละค่ะ เป็น keyword ขึ้นมาคำแรกเลย ยังไงก็ขอฝากชื่อใหม่ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ชิน แต่แพรวอยากจะบอกว่าชื่อนี้เนี่ย ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวแพรวมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรสนุกๆ มากๆๆๆๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ และขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย